ครับวันนี้ผมอยู่ใน map All Star Tower Defense และวันนี้ผมจะมาลง story กับเซตนินจาทั้ง 3 ตัวที่ได้มาแบบฟรีๆครับ วันนี้ผมจะไม่เล่นโหมด story นะครับ โอเค ไปที่ตัวเกมกันเลยมาละโอเค นินจาทั้ง 3 ตัว เป็นการโจมตีแบบ อ๋อไอตัวนี้ตีเดียว โอเค ตีน่าจะเป็นการโจมตีแบบตีเดียวหมดเลยนะครับ ตัวแรกของเรานะครับ ราคาวางอยู่ที่ 200 บาทนะครับ เดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์ก่อนครับ damage พอใช้ได้ damage 10ระยะ8ตี2วิโจมตี1ครั้งนะครับ อ๋อท่าก็คือเหมือนเป็นการปาคู่ในใช่ไหมอ๋อ เป็นการปาคู่ในครับ นี่โอ้ยเท่เท่อยู่เท่อยู่ เอามาวางตัวที่2กันต่อเลยครับนี่ตัวที่2ราคาวางเท่ากันหมดเลยนะครับ อ๋อ เป็นการปาคู่ในเหมือนตัวแรกเลยครับ นี่ อย่างอื่นก็เท่ากันหมดครับ damage 10ระยะ8 2 2วิตีทีหนึ่งครับ มันเริ่มบุกมาเยอะแล้วครับทุกคน ขอวางตรงนี้ วางไว้ก่อน วางดักไว้ก่อนครับ ครับได้เวลาวางตัวที่3แล้วครับอ๋อทุกตัวจะเหมือนกันหมดเลยครับ damage 10ระยะ8แล้วก็2วิโจมตี1ครั้งครับ จะมาอัพไอตัวนี้กันนะครับ ขั้นแรก250ครับ อัพไปเลย โอเค รอขั้นที่2ก่อนครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มีตังค์อัพขั้นที่2แล้วนะครับ อัพไปเลย damage จะอยู่ที่16ครับ ส่วน อันอื่นก็เท่าเดิมนะครับ เอ้ย เวลาลดลงไปด้วยเหลือ 1.6 วิครับ โอเค นี่ก็ตามมาถึง wave 13แล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้วางทุกตัวตันหมดแล้วนะครับ คือเรียกได้สั้นว่าเต็ม max หมดแล้วครับ มันจะเป็นอย่างนี้ไปจนถึง wave 15นะครับ ตัดภาพไปที่ wave 15ครับ คนครับก่อนจะไปถึง wave 15มันมีบอสหลุดมาครับทุกคน ไม่นะ ตอนนี้อยู่ที่ wave 14ครับ โอ้บ้านเกือบแตกไป ตอนนี้ผมว่าน่าจะต้านไม่อยู่แล้วล่ะ แล้วมันก็เป็นอย่างที่คิดครับ คือบ้านแตกแน่เลย โอ้โห ถ้าจะมาสักขนาดนี้เข้าบ้านไปเลยครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ในออสตาบ๊ายบาย สวัสดีครับ